สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับ มากับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วอีกหนึ่งคันเช่นเคยครับ กับมุมมองที่หลายๆคนไม่คุ้นตานะครับ ตอนนี้เป็นมุมมองของเครื่องยนต์ 117 CI ที่ท่านเห็นก็หรือรถ CVO นะครับ ก็คือ Harley Davidson CVO นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Road Glide นะฮะ CVO นะครับ Mako Shark Fade ปี 2019 นะครับสำหรับคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับ แต่ว่าใช้มาแล้วสักประมาณ 2 ปีนะครับและท่านลูกค้าเนี่ยก็ได้ทำการเก็บรายละเอียด เล็กน้อยจากรอยขีดข่วนเคลมมาเรียบร้อยแล้ว ก็มาทำการเคลือบแก้วนะครับที่ร้านนะครับ ตัวนี้ step การเคลือบแก้วนะครับ เลือกแบบ super coat นะครับ ใช้เวลาในการทำประมาณ 3-5 วันนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของรถ คันนี้รถใช้มาสักระยะหนึ่งรอยก็จะมีบ้างนะครับ แล้วก็มีพวกคราบละอองสียางมะตอยเล็กน้อยคราบดินต่างๆนะครับ ตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้เนี่ยสวยใสสะอาดเหมือนใหม่ออกมาจากป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะ เวลาในการทำงานจะค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่ารถที่มีริ้วรอยนะครับ เราก็ต้องเก็บให้ละเอียดก่อนก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไป น้ำยาเคลือบแก้วของเรานะครับ เป็นน้ำยาเคลือบแก้วที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกนะครับ ใช้เวลาในการเคลือบทั้งหมด 3-4 วัน เกิดจากการอบอินฟราเรดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคลือบอยู่ทั้งหมด 4 รอบนะครับ กับคันนี้นะครับรถ Road Glide CVO นะฮะ ปี 2019 คันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสี mako shark fade ที่ร้านของเราเราจะเคลือบรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 3-5 คันแล้วนะครับ ก็จะมีตัว mako shark fade ก็มีตัวสีอื่นก็มีแต่ mako shark fade นี่มาบ่อยมากนะครับ แล้วก็เป็นตัว CVO อะไรอยู่ที่ประมาณ 8 คันมั้ง ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านเจ้าของรถทุกๆคันมากๆ รวมถึงรถคันนี้ด้วยพี่โต้งนะครับ มีรถมาให้เราเคลือบทั้งหมดถ้าเป็น harley นะ จากพี่โต้งเนี่ยประมาณ 4 คันแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถยนต์ 4 คันเช่นกัน ก็ต้องขอขอบคุณพี่โต้งมากๆที่แนะนำทั้งเพื่อนแล้วก็พี่นะครับ และตัวพี่โอ๊คเองเนี่ยก็มาเคลือบกับผมอยู่ที่หลายคันมากๆ ต้องขอขอบคุณมากๆจริง ๆ นะครับสำหรับคันนี้ส่งงานนะครับ ความสวยงามนะครับถึงมือท่านลูกค้าอย่างสวยงามแน่นอนด้วยรถสไลด์นะครับ ก็ขอบคุณพี่ป้อมรถสไลด์ด้วยนะครับ ที่ให้ความช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องรถสไลด์อันนี้ด้วย วันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็เจ้าของรถ harley davidson ทุกท่านและคันนี้ด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ